PDPAKit จาก onefence เครื่องมือบริหารจัดการความเป็นส่วนตัวของข้อมูลแบบครบวงจร สร้างประกาศและบริหารนโยบายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของคุณด้วย PDPAKit จาก onefence เรามีโมดูล Policy and Notice Management ที่จะช่วยให้คุณบริหารจัดการ และสร้างประกาศการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ตามต้องการ สอดคล้องกับพ.ร.บ.คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA ระบบสร้างและจัดการประกาศนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันอำนวยความสะดวก ตั้งแต่การสร้างประกาศผ่านเทมเพลตที่ปรับแต่งได้ หรือนำประกาศที่มีอยู่เดิมเข้าสู่ระบบ สามารถดึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมสร้างประกาศ รวมถึงกำหนดกระบวนการตรวจสอบ และประกาศใช้ได้ สามารถควบคุมเวอร์ชันและประวัติการประกาศใช้นโยบาย นอกจากนี้ยังสามารถเผยแพร่ประกาศการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลภายในองค์กร หรือส่งไปภายนอกองค์กรได้ อีกทั้งยังมีฟังก์ชันรองรับการสร้างแบบทดสอบ วัดผลความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประกาศ สนใจทดลองใช้งานได้เลยที่ www.onefence.co.